วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็น แต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ รู้ตน เตือนตน ให้พ้นกรอบ ก็มีคนถามฉันบ่อยๆเหมือนกัน เนี่ย มาฝึกกันเนี่ย เห็นคนนั้นยังเป็นแบบนั้น เห็นคนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เลย ไหนบอกว่ามาฝึกละวางกันไง ไม่เห็นจะวางจะว่างกันได้เลย นี่แหละ ผลของการเคยชิน ที่ส่งจิตออกนอก คนถามก็มัวไปยุ่งแต่เรื่องของคนอื่นๆเลยไม่เห็นจิตใจของตัวเขาเอง เหมือนกัน เราไปบังคับไปเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก ถ้าเขายังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงที่ตัวเขาเอง ป้ายบอกทางจากประสบการณ์ของฉัน ที่นำมาสมมุติกล่าวนี้ มันก็ทำงานแค่บอกทางไปตามสมมุติ มันไม่ได้ไปบังคับใคร ให้ต้องเปลี่ยนไปในบัดดลได้หรอก มันไม่ได้ทำงานแบบนั้น มันเป็นเรื่องของสติปัญญาของคนที่มาร่วมฝึก ว่าเขาจะวางกันได้ช้า ได้เร็ว ด้วยตัวของเขาเอง แล้วเวลามันละมันวาง มันวางกันที่จิต ไม่ได้ละวางกันที่ภายนอก ด้วยการสำรวมทางกาย ทางวาจา หรือนั่งนิ่งๆก็อยู่ครองเรือนไปตามปกติ ของหน้าที่การงาน ทุกอย่างก่อนฝึกและหลังฝึก มันเหมือนเดิม ก็นั่งนอนยืนเดิน ให้รู้ตัวเองทำการทำงานไปตามปกติ พูดจาสื่อสารกันไปตามปกติ เพราะไม่มีกรอบอะไรให้กักขังความกดข่มใดๆเอาไว้ คนที่มาจากการฝึก แบบกักขังยึดติดในกรอบ ขาดกำลังจิต พวกนี้จะมองไม่ออก ย่อมตัดสินกันอยู่ที่ภายนอกนั่นเอง แล้วอย่างนี้ จะไปมองเทพจี้กงกันยังไง คงต้องบอกว่าท่านวิปลาสไปเป็นแน่ ถ้าไม่มีหน้าที่ ก็พยายามอย่าไปยุ่งกับจิตของคนอื่น ดูจิตใจของเราเองเอาไว้ วันๆฉันก็รู้แต่เรื่องของตัวฉันเองนี่แหละ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ในแต่ละวัน ฉันไม่มีหน้าที่ คอยนั่งส่องดูจิตคนอื่นๆเขาหรอก ฝึกแล้วไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่หมอผี ไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ได้เก่งกาจอะไร และต้องตายแน่ๆ นี่ฉันก็อยู่อย่างมีสติ รู้ตัวเองเอาไว้ให้บ่อยๆ ทำหน้าที่การงานไปตามที่ฉันรับผิดชอบนั่นแหละ รอเวลาตายเหมือนคนอื่นๆเขา นี่ที่ขอยืมสมมุติมากล่าว มันก็ยังพลาดต่อสัจจะนะ แต่ก็ใช้นำทางกันได้อยู่เนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี